สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ การดูผลิตภัณฑ์ไฟโตวี่ว่าเป็นของแท้หรือของปลอมดูยังไง นี่ครับ ไฟโตวี่ ของแท้ก็จะมีการซีลที่แน่นหนานะครับเนี่ยครับก็จะมีการซีลที่แน่นหนา แล้วก็จะมีบาร์โค้ดอยู่สองจุด จริงๆจะมีสามจุดครับ แต่ถ้ากล่องที่ยังไม่ได้แกะเราสังเกตง่ายๆจะมีอยู่สองจุดคือจุดนี้หนึ่งจุด แล้วก็ที่นี่หนึ่งจุด แล้วลองดูกล่องที่แกะนะครับ ถ้าแกะแล้วก็จะเห็นอีกหนึ่งจุดที่อยู่ด้านใน ก็จะเป็น ก็ นี่ครับจะอยู่ด้านใน เห็นไหม อ่าก็จะมีบาร์โค้ดอยู่สามทั้งหมดสามจุด แต่ถ้ายังไม่แกะเราไม่สามารถเห็นข้างในได้เราก็ให้สังเกตที่สองจุดนี้เป็นหลัก ถ้าสมมุติว่า จุดด้านล่างนี้นะครับ มีการฉีกขาดหรือว่าไม่มีให้สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นสินค้าของปลอมหรือของเลียนแบบที่ไม่ได้ออกมาจากทางบริษัท หรือว่าตัวแทนจำหน่ายครับผม แล้วถ้า ถ้าอยากมั่นใจชัวร์ๆเลยว่าเราได้ของแท้แน่นอน ซื้อกับตัวแทนจำหน่ายครับ แล้วก็ ถ้าสนใจอยาก รู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับไฟโตวี่ก็ให้โทรมาสอบถามได้ครับที่เบอร์ด้านล่างนี้